วันนี้เราจะมาย่างปลาหมึกกันครับ ได้ปลาหมึกกระดองมาครับ ตกตัวละ 69 บาทครับ นี่ครับซื้อมา3ตัว ส่วนหนวดสิไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ หนวดสิเอาไว้ผัดกะเพราครับ เอาตัวมันมาย่างครับ อันนี้ตัวน้อยนี่ ซื้อต่างหากครับ อันนี้เป็นแพ็ค นี่ตัวใหญ่นี่ยังตัวละ69 บาทครับตีเป็นเงินไทยแล้ว ใหญ่เติบครับ ทำฝ่ามือครับ ตัวนี้เกือบ4 ขีดครับ เขาย่างเสร็จแล้วเขาก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันครับ เขาก็ย่างมาสักพักแล้วไอ้นี่แหละครับ การย่างปลาหมึกนี่ไฟต้องแห้งจักหน่อยครับ ถ้าไฟบ่แห้งนี่ปลาหมึกเขาสิเหนียวครับ การเฮ็ดให้มันกรอบมันเด้งก็ต้องย่างไฟแห้งๆครับ นี่ครับ ช่วงเข้าฤดูหนาวนี่สิมีปลาหมึกกระดองครับอยู่ในญี่ปุ่นครับ สองอันนี้กันสิได้แล้วล่ะครับ ปลาหมึกเขาย่างไว้เอามันก็สุกแล้วครับ นี่ ครับ สุกเรียบร้อยแล้วไฟเขาก็สิแห้งจักหน่อยเพราะว่าปลาหมึกเขาสิได้กรอบๆครับถ้าไฟอ่อนนี่ปลาหมึกมันสิเหนียวครับ เทคนิคการย่างปลาหมึกครับ นี่ครับปลาหมึก3ตัว มันกองกันซื่อๆครับนี่3ตัวนี่ก็ประมาณโลนึงครับ ที่นี่เดี๋ยวเขาก็จะไปเฮ็ดน้ำจิ้มกันครับผม ย่างเสร็จแล้วเขาก็มาหั่นใส่จานครับ นี่ครับ อันไหนดำๆเขาก็เลาะออก จัดจานไปในตัวเลยครับ ถ้าตัวไหนสั้นเราก็จะใช้วิธีหั่นแบบเฉียงครับ ก็สิประดับขอบจานด้วยแตงกวาครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ ปลาหมึกย่างครับ ที่นี่เขาก็สิเหลือน้ำจิ้มเดี๋ยวเขาสิไปตำน้ำจิ้มกันครับ น้ำจิ้มก็มีพริกขี้หนูเขียวครับขี้หนูสดครับ กระเทียมครับ ตำน้ำจิ้มตำพริกนี่ผมจะใส่เป็นสากเสียนตาลครับ บ่นั้นขยับก่อนขยับกล้องไหมครับ โอเคครับผม เสร็จจากตำน้ำจิ้มนี่เขาก็จะไป ยำวุ้นเส้นเลยครับเป็นยำวุ้นเส้นโบราณครับใส่หมูสับกับกุ้งแห้งครับ ผงชูรสครับ1ช้อนชา2ช้อนครับ มักไผ่มักมันเลยครับอันนี้กินเองน้ำตาลทรายครับ2ครับ3ช้อนชาครับ ช้อนชากาแฟครับผม ข้อเสียของกระเทียมจีนนี่ แล้วเราตำน้ำจิ้มทิ้งไว้นี่ มันสิมีสีเขียวครับ กระเทียมจีนมันสิมีความเป็นสีเขียวของมัน กระเทียมไทยนี่สีขาวหอมครับ เอ้า บ่เห็น ขยับมาโพด นี่ครับ ต่อไปก็น้ำปลาครับ สองครับ ผมใส่เป็นน้ำเลมอนนะครับ สองครับ เรียบร้อยครับผม บ่ต้องชิมครับ มาตรฐาน นี่ครับ นี่ครับผม หลังจากเฮาย่างปลาหมึกแล้ว ผมก็สิมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นโบราณครับ ก็สิมีแค่กุ้งแห้ง วุ้นเส้น กระเทียมดองครับ ต้นหอม ซอย หอมใหญ่ ซอยครับ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งคือหมูบดครับ ทีนี้เฮาก็สิไปลวกวุ้นเส้น ลวกของกุ้งแห้ง ลวกหมูสับก่อนครับ อันดับแรกเฮาก็ลวกวุ้นเส้นก่อนครับ อันนี้เป็นวุ้นเส้นญี่ปุ่นครับ วุ้นเส้นญี่ปุ่นนี่สิความเหนียวความนุ่มนี่บ่คือของไทยเวลาไปโดนๆ แล้ว ของญี่ปุ่นนี่มันจะอืดเร็วครับ ถ้าเฮาลวกโดนไป ของญี่ปุ่นนี่ลวกโดนบ่ได้ครับ ถ้าลวกโดนนี่มันจะเละครับ เพราะฉะนั้นเฮาสิลวกแค่บ่ถึงนาทีครับ 30 วิประมาณนี้ ครับ เอาใส่กะละมังครับ ส่วนหมูบด เฮาสิลวกทีหลังเลยครับ เหตุผลคือ กลิ่นหมูสิบ่เข้าไปในวุ้นเส้นครับ แต่มันใส่นำกัน งงแม่นบ่ เนื้อสัตว์สิลวกทีหลังครับ วุ้นเส้นลวกก่อน แล้วผมก็จะใส่หมูสับลงไป หมูสับนี่เป็นหมูบดหยาบๆ ครับ มักแบบนี้ครับ ผมสิบ่ใส่พริกเด้อครับ เพราะเด็กน้อยกินนำ สิแยกพริก หมูเฮาสุกก็โอเคแล้วครับ มันก็ใส่นี่เลยครับ นี่ครับ ทีนี้เฮาก็จะมายำกันเลยครับ ก็สิใส่กระเทียม ผมใส่กระเทียมดองสามหัว น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนนี่ครับ เพราะฉะนั้น น้ำบักนาวก็จะต้องเท่ากันครับ ก็จะเกินนิดนึง กว่านิดนึงครับ ประมาณสองครึ่งครับ แล้วก็น้ำปลาเช่นกันครับ สองครึ่งครับ ผมจะเพิ่มน้ำตาลทรายไปอีก 1 ช้อนครับ นี่ก็จะเป็นชูรสครับ 2 ช้อนชาครับ มักครับ มักสูตร 2 ช้อนชาครับ ผงชูรสนี่ อันนี้จะเป็นผงชูรสของญี่ปุ่นนะครับ ผู้ใดจะใส่ถั่ว ความจริงก็สิต้องมีถั่ว ถั่วลิสงขั่วครับ แต่มื้อนี้บ่ได้ใส่ครับ ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปครับ สูตรโบราณเฮาสิบ่ใส่ต้นขึ้นฉ่าย บ่ใส่ผักชีฝรั่งครับ เฮาก็สิใส่แค่นี้ล่ะ มันสิออกเปรี้ยวหวานเค็มครับ เราก็จะรองจานด้วยผักกาดหอมครับ ตักใส่จานนะครับ เสียเดียวครับ บึ้ม นี่ที่มีสองเมนูครับ ปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณครับ เราจะโรยหน้าด้วยผักชีครับ หากินได้ตามโรงอาหารโรงเรียนครับผม เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ยำวุ้นเส้นโบราณครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ยำวุ้นเส้นครับ ขึ้นโต๊ะแล้วครับ นี่ครับ ปลาหมึกย่างครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเฮาครับผม ไปครับ เสร็จเรียบร้อย เบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีอีหยังครับผม